ครับ สวัสดีครับ มาดู Toyota Mighty X ครับ ครับ ปี 1995 ครับ 1995 ครับ คันนี้ ปี 3นี่ครับ 995 อ๋อ ไม่ใช่ครับ พูดผิด 1993 1993 2536 ครับ Mighty X 2536 เป็นตัวแคปครับ เป็นตัว power โรงงาน เครื่องแน่นครับ เครื่องแน่น เครื่องก่อนครับ เครื่องก่อน หน้าเหนือ power โรงงานนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็น เป็นหน้าเดิมครับ หน้าเดิม รถยังไม่เคยแกะ แก้มซ้ายขวายังไม่เคยแกะ สันสวยงามแล้วนะครับสีสันสวยงามคันนี้มาจากพะเยาครับ แจ้งย้ายเข้าขอนแก่นเรียบร้อย แจ้งย้ายเข้าขอนแก่นเรียบร้อย สีสันสวยงาม เปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์ก่อน มีเครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้มีเครื่องเสียงด้วย วัดรอบขึ้นปกตินะครับ ความร้อนปกติ เกจน้ำมันขึ้นปกติ เกจไดชาร์จขึ้นปกติ เกจน้ำมันเครื่องขึ้นปกติ ภายในมีเบาะตัวนี้ขาดครับ ภายในสวย ภายในสวย เริ่ม รถยังไม่เคยคว่ำมานะครับ ดูดีๆ เดิม แอร์กระจกขึ้นลงได้ปกติ กระบะปูพื้น liner รถเพิ่งล้างเสร็จ ปูพื้น liner แชสซีสวย ไม่ปะไม่ดำ สีสวยสองเส้นไม่ปะไม่ดำ เลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะครับ ครับทางไกลความร้อนปกติ ทางไกลความร้อนปกตินะครับ สีสันสวยงาม สีสันสวยงามนะครับล้อแบกสี ล้อได้ล้อแบกนะครับ ครับสีสวยนะครับยางอะไรไม่มีนะครับยางอะไรไม่มี ครับสีสวยนะครับ สีสวยสวย เชสซีสวยๆรถอยู่ที่บ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นครับปิยพลรถบ้านผู้ชายหลายมือนะครับ 0878568853 นะครับโทรมาเบอร์นี้ครับ 08785687 0878568853 นะครับ ภาษี 2567 พฤศจิกา ครับ เดี๋ยวไป power มาดูเครื่องยนต์กันครับ ดูเครื่องยนต์ก่อนครับไม่มีพ่นไม่มีไอครับรถ ไม่มีพ่นไม่มีไอครับไม่ต้องห่วงครับ พวงมาลัยครับ ความร้อนปกติครับ ร้อนปกตินะครับน้ำวนปกตินะครับ วนปกติ ความร้อนปกตินะครับ น้ำวนปกตินะครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นเป็นน้ำเลย แอร์เย็นครับ แอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ราคา คันนี้ตั้งไว้ที่ 69,000 69,000มาเอาเลยครับ 69,000 บาท รถอยู่บ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ช้าอดหมดก่อนนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ 0878568853 08785685 0878568853 นะครับ 69,000 บาท มาก่อนได้ก่อน โอเคนะครับ เอกสารพร้อมโอน สวัสดีครับ